เอ้ย
โอ้ยน่ารัก
เอ้ย
โอ้ยน่ารัก โอเค
สามคนสามสีสุดบันนี้
สุดคือบอกคือกับอันนี้
บ่นัดกันเนาะไปเลยเนาะ
เอาเท้าได้ปะ
ไป
พี่แก้วอยู่ตรงกลางดีกว่า
ยังไง
พี่แก้วอยู่ตรงกลาง
โอเคค่ะหนึ่งสองสาม
feel แบบ feel แบบว่า
เอิร์กอาร์กเนาะเอิร์กอาร์ก
เอออาร์แบบไม่ใช่อะไรนะ
วันนี้ประเดิมร้านก็เลยถามว่าวันนี้มาอีกเหรอ
มา จริงๆเขาต้องเข้าออฟฟิศนะ แต่ว่าคือแบบว่าแบบมา
ไม่ตอนเย็นไม่มาอีกเหรอเอามาโยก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 แล้วก็ย้าย
วันนี้เปิดแล้วนะคะ
ฟินค่ะ
ใช่
เป็นไงบ้างที่มา test ระบบเป็นไงบ้างรีวิวซี
เลิศค่ะ
เขารีวิวแล้วเนาะ
เขารีวิวแล้วเดี๋ยวเขาก็จะรีวิวอีก
สรุปแล้ววันนี้บอสจะขึ้นฟลอร์ไหมคะจะ
ก็จะขึ้นฟอร์ถ้ามี 500 ดื่มจึงจะขึ้น
โอ้ย
ยรีบกลับไปเคลียร์งานเดี๋ยวค่อยมา
วันนี้ถ้ามีคนสู้ 500 ดื่มถึงจะไปยืนบนฟลอร์นะครับ ถ้าต่ำกว่า 500 ดื่มขอยืนอยู่ข้างล่าง
แสดงว่าต้องต่ำกว่าห้ามต่ำกว่า500ใช่ไหม
ใช่
โอเค
โจทย์ยากอีกแล้ว
เดี๋ยวไปเคลียร์งานเดี๋ยวรีบมา
โอเคค่ะเจอกันตอนเย็นนะคะ
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณค่ะ
เฮงๆนะปัง
สาวค่ะพี่สาวโกกิมาถ่ายรูปด้วย
สวยมากกอไก่ล้านตัว
สวัสดีค่ะไม่สู้เขาค่ะ
โอ้ยต้องไม่ช่วงนี้ต้องให้พี่แก้วก่อนเพราะว่าแบบโกกิว่าขั้นเวลาแล้ว
เป็นสวยแต่แบบเกรงใจกันเนาะ
เกรงใจกันเป็นสวยแบบเอาเถอะ
เกรงใจ เอาสวย
เอาเลย
เกรงใจกันมากเลยสวยเกรงใจ
เป็นเวลาเป็นค่ะ
แล้วลูกสาวก็คือเพิ่งตื่นตอน9 โมง
มาแล้ว
อ๋อต้องใส่รองเท้าให้เรียบร้อย
มุมไหนนะฮะ
ไปเลยไปข้างหน้า
ข้างหน้าไหมจะได้สวยๆไป
เชิญเลยค่ะ
สู้แดดมาก
วันนี้เปิดโลกอีกไหมนี่เอา
เอาเท้า
วันนี้ใหม่ไหม
เมื่อสกอนเดอร์บัตร
ครับผม
เดี๋ยวนะ
เปิดไปได้กับหอนเนาะ
ได้อยู่จ้ะได้อยู่
ข้างหน้าไปไหน
โอ้ยแสบตาบิ๊กแสบตาไหม
งั้นบอสอยู่ใส่
เอาแว่นไหม
บอสอยู่กับพี่อุ้ย
โอเคค่ะ
ได้อยู่ใช่ไหมครับไว้เนาะโอเค
one two three
เปิร์
ไม่แต่งตัวแบบเข้าธีมโบมาก
เออว่ะเออแสลงใจ
ใช่
แสดงใจโอเคค่ะหนึ่งสองสาม
ถ่ายรูปก่อน
วิดีโอค่ะอ่ะ
ว่าอะไรนะ
เนาะเอิร์กอาร์ก
เอออาแบบไม่ใช่
เออวันนี้ประเดิมร้านก็เลยถามว่าวันนี้มาอีกเหรอ
มา จริงๆเขาต้องเข้าออฟฟิศนะ แต่ว่าคือแบบว่าแบบมา
ไม่ตอนเย็นไม่มาอีกเหรอเอามาโยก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 แล้วก็ย้าย
วันนี้เปิดแล้วนะคะ
ฟินค่ะ
ใช่
เป็นไงบ้างที่มา test ระบบเป็นไงบ้างรีวิวซี
เลิศค่ะ
เขารีวิวแล้วเนาะ
เขารีวิวแล้วเดี๋ยวเขาก็จะรีวิวอีก
สรุปแล้ววันนี้บอสจะขึ้นฟลอร์ไหมคะจะ
ก็จะขึ้นฟอร์ถ้ามี 500 ดื่มจึงจะขึ้น
โอ้
ยรีบกลับไปเคลียร์งานเดี๋ยวค่อยมา
วันนี้ถ้ามีคนสู้ 500 ดื่มถึงจะไปยืนบนฟลอร์นะครับ ถ้าต่ำกว่า 500 ดื่มขอยืนอยู่ข้างล่าง
แสดงว่าต้องต่ำกว่าห้ามต่ำกว่า500ใช่ไหม
ใช่
โอเค
โจทย์ยากอีกแล้ว
เดี๋ยวไปเคลียร์งานเดี๋ยวรีบมา
โอเคค่ะเจอกันตอนเย็นนะคะ
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะคะ
เฮงๆนะ
เช่นกันค่ะ เดินตามพี่แก้วไง
ดีที่มาทันอยู่ เดี๋ยวมาบ่เนาะตรงกลาง
มา
บอโจไม่จริงๆอ่ะรอแล้วนึกว่าพี่แก้วจะมาบวงสรวง
ร้อนเท้าไหม ไปขึ้นไปก่อนร้อนเท้า
เอาเสื้อให้พี่หน่อยพี่ร้อน
พี่แก้วร้อน
อันนี้ค่ะ
พี่น้อง เพิ่นเอาดอกไม้ไปยินดีนำกัน ผู้ใดบ่เขิน ข้อยเขินเด้อพี่น้องเด้อ เขินอยู่เด้ ถึงแม้ว่าเพิ่นสิบ่คิดอิหยังก็ซ่าง แต่ว่าในใจข้อยคิด เขิน เอ้ย ตาฮักเด้ล่ะพี่น้อง ผู้ใดบ่เชียร์บ่หยังก็ซ่าง เชียร์อยู่ผู้เดียวก็ได้ เพิ่นตาฮักตาแพงแหมพี่น้อง เพิ่นเป็นนักธุรกิจคือกันเนาะ แม่นบ่ซั้นน่ะ คนเฮาน่ะบ่ต้องไปติไปเตอดอกว่ามีรูปติดบ่มีรูปติด บ่แม่นผู้สาว บ่แม่นนั่นอันนี้ อย่าไปหาติเขา อย่าไปหาติเพิ่น ปัจจุบันเพิ่นเป็นคนดี เพิ่นมีเงินมีทอง เพิ่นรู้จักเฮ็ดการเฮ็ดงาน เพิ่นเป็นนักธุรกิจ เพิ่นคือกันกับบอสบิ๊กเด้ล่ะพี่น้อง ตาฮักตาแพงเด้อ ตัวจริงเพิ่นแฮ่งเป็นตาแพง ผู้ใดบ่เคยเห็นตัวจริงเพิ่น สิบอกเลยว่าเพิ่นเป็นตาฮักตาแพงคือหยังนี่ เฮ้ย เว้ามาแล้วเขิน บ่แม่นหยังเด้ เขิน เขินอยู่เด้ ผู้ใดบ่เขิน ฉันเขินค่ะ ไผบ่เชียร์ ฉันเชียร์ค่ะ เพิ่นจะเป็นพี่เป็นน้องกันก็ดีเบิดนั่นล่ะพี่น้อง ขอแต่ว่าเป็นกัลยาณมิตรที่ดีต่อกันเนาะ คนเฮาบ่ต้องจำเป็นต้องฮักแบบชู้สาวก็ได้ ฮักแบบพี่แบบน้องก็ได้ ฮักแบบเพื่อนร่วมธุรกิจก็ได้ แม่นบ่ซั้นพี่น้อง คิดอันใดที่มันดีๆ นะคิด คิดอันใดมันบ่ดีนะ อย่ามาคิดให้มันปวดหัวปวดสมองเนาะจ้ะ คลิปนี้นะ เพื่อความบันเทิง เพื่อความกุ๊กกุ๊กกิ๊กกิ๊ก ตาฮักตาแพงจ้ะ ผู้ใดบ่มักกะเลื่อนผ่าน บ่ซั้นกะเบิ่งให้มันเป็นสีสันแบบตาฮักตาแพง อย่าคิดหยังหลาย คันมันแม่นเฮ็ดจั่งใดมันกะแม่น คันบ่แม่นเฮ็ดจั่งใดกะบ่แม่น โลกสิเหวี่ยงมาหากันเอง คันแม่นน่ะ แม่นบ่พี่น้อง บ่ต้องดิ้นรน บ่ต้องสรรหา คันแม่นกะแม่นล่ะ เอ้า แม่นข้อยเว้าอิหยังนี่ โอ๊ย งง